สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา 7-Eleven
NOAA หรือองค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐพบว่าสัญญาณเอลนีโญปีนี้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ จากข้อมูลพบว่าเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาอุณหภูมิผิวน้ำทะเลร้อนที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมด้วยกันในรอบ 174 ปี ส่วนอุณหภูมิพื้นดินร้อนที่สุดเป็นอันดับ 8 เมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมด้วยกันในรอบ 174 ปีค่ะด้านสำนักอุตุนิยมวิทยาของออสเตรเลียระบุว่าเอลนีโญจะรุนแรงขึ้น มีการคาดการณ์ว่าอุณหภูมิผิวน้ำทะเลจะเพิ่มขึ้นเป็น 1.4 องศาเซลเซียสในเดือนกรกฎาคมนี้ 1.9 องศาในเดือนกันยายน และ 2.1 องศาในพฤศจิกายน ซึ่งคาดว่าเอลนีโญอยู่ในระดับรุนแรงถึงรุนแรงมากประมาณเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป จนไปถึงเดือนมีนาคมปีหน้า และจะลดลงไปสู่ระดับอ่อนถึงปานกลางในเดือนพฤษภาคมปีหน้า ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ สำหรับเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาหลายพื้นที่ของยุโรปก็เผชิญกับคลื่นความร้อนเป็นระยะเวลาสั้นๆ นักวิจัยจาก Copernicus Climate Change Service หน่วยงานติดตามการเปลี่ยนแปลงทางอากาศโลกของ EU ระบุว่าต้นเดือนมิถุนายน อุณหภูมิอากาศพื้นผิวโลกสูงขึ้น 1.5 องศา เหนือระดับก่อนยุคอุตสาหกรรมเป็นครั้งแรกผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศเตือนว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นชั่วขณะหนึ่งนี้ก็ถือว่าเป็นสถิติอุณหภูมิโลกใหม่ในเดือนมิถุนายนและยังบ่งชี้ว่าสภาพอากาศที่รุนแรงในอนาคต เพราะว่าโลกกำลังเผชิญกับปรากฏการณ์เอลนีโญที่สามารถสร้างผลกระทบต่อภูมิอากาศโลกได้นานหลายปี สัญญาณความรุนแรงของเอลนีโญดูจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะและอาจจะส่งผลกระทบต่อบ้านเราด้วยค่ะบ้านเราจะอากาศร้อนมากกว่าปกตินะคะรวมถึงภัยแล้งอาจจะรุนแรงได้ดังนั้นต้องเตรียมพร้อมรับมือด้วยความไม่ประมาทเกษตรกรต้องระวังผลผลิตทางการเกษตรได้รับความเสียหายกันไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN Earth นะคะ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ